สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 1 2 3 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคม 2564 นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความ ดีใจนะกับมหาเศรษฐีคนใหม่ นะ ไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรก็แล้วแต่ นะ นั่นแหละคือเลข นะ รางวัลที่หนึ่งของคุณ นะ คุณซื้อเลขอะไรก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภแล้วกัน นะหลับตาซื้อก็ขอให้ถูก นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาประจำในวันนี้ ขึ้น 7 ค่ำเดือน 7 ปีฉลู วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับแต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ นะหรือโทรมาดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ได้ นะครับก็จะเป็นผลดีในดวงชะตาระมัดระวังในภายในสิ่งต่างๆนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นกระทิงวัน นะถือว่าเป็นวันแรงให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วย ในดวงชะตา นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่เอาความฝันก่อนนะสำหรับคนที่ช่างฝัน ละเมอเพ้อพบไปเรื่อยนะฝันถึงตัวเลขอะไรก็ว่าไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ฝันในขึ้น7ค่ำ ถือว่าฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นก็ฝันให้มันดีเข้าไว้ นะจะได้เป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมดนะครับมาถึงใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวัน จันทร์นะท่านรักมากคุณก็จะมีเสน่ห์ นะไว้ถ้าคุณอยากที่จะให้ใครรักใครหลงเนี่ยให้ใส่ชุดใหม่ในวันนี้ ก็ถือว่าจะมีคนรักคุณนะ ต่อมาสระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ ตัดผมใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์เจริญรุ่งงามดี นะครับโอ้ย <coughs> ท้องอืดนะ <laughs> กินนั่นอะไรนะคอหมูย่างนะโอ้แหมข้าวคั่วแหม ติดฟันดีเหลือเกิน นะ <coughs> โอเค อันนี้มาถึงเสียง CMC ประจำวันกันก่อนเลยนะครับ CMC ประจำในวันนี้ ได้เขย่าก่อน ไป นะใบที่ 86นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง นะครับนะมาเป็นระลอกระลอกและคุณจะต้องมีความหนักแน่นมั่นคงและอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้จึงจะดีในดวงของคุณนะครับ ความคาดหวังหรือสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะมีอุปสรรคปัญหาสารพัด เพราะฉะนั้นเนี่ยยากที่จะสมหวังนะครับยากที่จะสมหวังนะครับ มาถึงความรัก ก็ยังไม่ดีด้วยเช่นกันความรักก็ยังไม่สมหวัง ธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้นะครับผลกำไรเนี่ยอาจจะได้ไม่มาก นะไม่ได้ตามที่เป้าที่คุณต้องการ นะครับกระเป๋าก็ยังไม่ตรงพอนะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะ สู้ต่อไป นะครับ แล้วก็การสมัครงานทำนะยังไม่สามารถที่จะหางานทำได้ นะโอ้ย ตอนนี้งานหายากมากๆเลย หลายคนโทรมาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยบางคนเนี่ยนะ ตั้งแต่ออกจากงานมาตั้งแต่ โควิด นู่นครั้งที่นู่นตอนนี้เขายังไม่ได้งานเลยโอ้โหไปสมัครมาตั้งหลายที่แล้ว นะเรื่องงานอะไรมาเนี่ยเขายินดีทำหมด นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีงานทำอยู่แล้วขอให้คุณตั้งใจ นะครับทำงานของคุณเนี่ยให้ดีที่สุดนะอย่าทำแบบส่งไปทีนึงทำแบบลวกๆนะ ก็ต้องทำให้เต็มที่ นะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบก็วันนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบนะ โอเค <coughs> มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีเดย์กันเลยนะครับ <coughs> เจ๊จุ้ยก่อนนะ มาถึงบอกในเรื่องของสีก่อน สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีแดงนะเพราะว่าสีแดงเป็นกาลากินีสัญจร เพราะฉะนั้นชะตาชีวิตใครเนี่ยนะครับตกที่ ภูมิพระจันทร์ นะดาวอาทิตย์ไม่ดี ระวังไฟดูด นะ ไม่เคยดูดมาก่อน <laughs> คุณก็อาจจะให้โดนดูด นิ้วไปแย่ปลั๊กไฟอะนะ สีที่ดีก็จะมีเหลืองขาวม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีม่วง นะครับสีม่วงดีสุด สีที่รองลงมาคือสีฟ้า สีฟ้าน้ำทะเลได้นะ ทิศที่ดีก็จะมีตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของ ดวงดาวในวันนี้ ก็จะมีของดาวพระจันทร์นะครับในดวงชะตาเนี่ย ดาวพระจันทร์นี่ก็จะย้ายราศีนะครับเวลา เที่ยงคืน58นาที นะจันทร์ย้ายราศีเนี่ยตำแหน่งก็ไปเป็นเกษตรนะเพราะฉะนั้นคุณได้เจ้าเมืองถือว่าดีมากในดวงชะตาของคุณ นะครับก็ถือว่าดีนะประสบผลความสำเร็จ ในดวงชะตาของคุณ นะเล็งกับชาวราศีมังกรนะครับก็มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภปากด้วยในดวงชะตาของคุณนะ แล้วก็จะมีของดาวพระศุกร์นะครับ ในวันนี้อิทธิพลของดาวพระศุกร์เนี่ย ติดพิษ ครุฑนะ ติดพิษครุฑเวลาตั้งแต่กี่โมงล่ะบ่าย 2:10 น.นะครับพิษครุฑหมายถึงภัยทางอากาศ ของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยอุบัติเหตุต้องระวัง นะครับถ้าใครชอบโลดโผนไป adventure ไปปีนต้นมะม่วงไปเก็บลูกมะม่วงเนี่ยคุณจะตกลงมาต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค อันนี้บอกไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงชะตาคุณไม่ค่อยดี นะครับไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่นะเพราะอยู่นิ่งๆเข้าไว้นะครับคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ ถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตานะแสดงว่าคนเกิดในวันเสาร์คุณก็มีโชคลาภใช่ไหม ถูกลอตเตอรี่30ล้านคุณก็เอาเงินไปขึ้นดีๆแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นคนที่มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภหรือว่าคนที่เกิดในวันเสาร์วันพฤหัสวันศุกร์วันพุธกลางวันวันจันทร์ก็ได้ นะดีหมดอะ <laughs> แต่วันอาทิตย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคุณอาจจะ ป่วยไม่สบายเครียดอยู่ก็ได้ นะก็ลองทำใจนิดนึง นะครับ โอเคมาเริ่มต้นที่ ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานในวันนี้ของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ดาวการงานของคุณเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ ก็ถือว่ามั่นคงดี นะทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับหลายคนบูชาดวงนะโมพุทธายะของอาจารย์ไป เอาไปสวด นะ9บทนะให้สวดทุกวันพระนะหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะสวด วันไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับเวลาว่างก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะเรียกโชคลาภเงินทอง นะครับบางคนที่นำไปบูชาก็บอกว่าก็ได้โชคลาภไปเรื่อยนะ ได้จากที่ไหนไม่รู้ <laughs> ใช่ไหม มันพูดไม่ได้มันพูดออกสื่อไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เป็นที่ อาจจะใต้สมุทรนะ โชคลาภจากใต้สมุทรเมืองบาดาล นะครับในเรื่องของการเงินในวันนี้ถือว่าจะรับการสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองที่ดี นะครับในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศี พฤษภนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับอิทธิพลในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวการงานก็กุมลัคนาวันนี้คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากในเรื่องของการงานของคุณ นะครับในเรื่องของการเงินในอิทธิพลของดาวพุธก็ยังทับกุมลัคนาของคุณอยู่ นะเพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับวันนี้คุณก็มีโอกาสทำธุรกรรมก็ผ่านแต่ให้ดูเอกสารสัญญาให้ดี นะครับอาจจะมีปัญหาให้ระวังในเรื่องของภาษีไว้ด้วย นะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของ งานก็บอกไปแล้วเงินบอกไปแล้วนะครับความรักของคุณ ก็ถือว่าได้คู่ครองซึ่งถูกอัธยาศัยดี นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภ รักตัวเองเข้าไว้ดีที่สุดนะครับให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาไปด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> เมถุนนะชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพวินาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องทำตัวให้เหมือนเป็นแท็กเคน เป็นจอห์นวิก นะคุณจะต้องแบบมีความเป็นส่วนตัวให้มากที่สุดไม่ควรที่จะไปมีปัญหาอะไรกับใคร นะครับเป็นช่วงที่โอกาสยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะให้ระวังปากของคุณด้วยนะครับบางทีปากคุณเนี่ยมีอังคารกุมรัก นะมักจะพูดจาตรงเกินไป นะครับแต่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จนะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานนะครับส่วนการเงินวันนี้ก็ถือว่าได้เงินนะเงินเก่าๆเงินอะไรก็แล้วแต่ก็จะเข้ามาในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวกรรมะก็มาอยู่ในภพวินาศ นะครับการงานมักพบกับความเสียหายมีปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ต้องรอบคอบให้มากในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับกระดุมพระลาภะก็ถือว่าคุณจะมีโชคลาภ นะทางด้านของการเงินด้วยเช่นกันในดวงชะตาของคุณแต่ในวันนี้ดาวการเงินคุณเสียนะครับจ่ายแลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายส่วนในเรื่องของความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะถือว่าจะมีโชคลาภนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพล ดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพงานงานก็เป็นเกษตรอยู่นะก็ถือว่าดีแต่ให้ระวังอุบัติเหตุเรื่องเสียหายหรือการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาด นะครับอาจจะถูกไฟดูดไฟช็อตในที่ทำงานก็ได้นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินอิทธิพลของดาวพุธในวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวังนะครับในเรื่องของความรักถือว่าคู่คุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็ง นะครับจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงานให้กับคุณในระดับหนึ่งเท่านั้น นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน กัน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  นะกันเนี่ยหลายคนทำไมเครียดเหลือเกิน <laughs> ทำไม งานติดขัดมีปัญหาอุปสรรค นัดจะเซ็นแล้วอยู่ดีๆก็มีปัญหานู่นนี่นั่น บางคนก็มีในเรื่องของเครดิตกู้แบงค์ไม่ผ่านนะบางคนก็ติดบูโรโอ้สารพัดเลยนะพอมันจะไปได้ดีๆมันก็ ยึกยึกจักจักยึกยึกจักจัก นะ ในเรื่องของการเงินของคุณนะครับอิทธิพลของดาวพระศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่าการเงินจะรับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับในดวงชะตาในเรื่องของงานเนี่ยดาวพุธของคุณก็เดินดีแล้ว นะครับวันนี้ของคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีในเรื่องของการงาน นะจะมีคนยำเกรงคุณแต่ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง นะครับเอกสารต่างๆนะในเรื่องของความรักก็อาจจะไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักจะเพ่งเล็งดวงชะตาคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลในเรื่องของการงานอิทธิพลดาวการงานก็มาเป็นเกษตรการงานคุณก็มีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาของคุณให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายมักวิงเวียนศีรษะ นะครับดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็ไปอยู่ในภพมรณะคุณก็มีเกณฑ์การเดินทางไกลนะชาวราศีตุลอาจจะไปนู่นไปนี่ไปนั่น <coughs> นะครับในเรื่องของการงานต่างๆนะคุณก็จะมีโชคลาภเข้าบ้านด้วยในวันนี้ นะครับในเรื่องของการเงินก็จะมีดอกผลมีผลกำไรเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของงานวันนี้ไม่ค่อยดีระวังจะทะเลาะ กับหุ้นส่วน นะครับกับลูกค้าต้องระมัดระวังไว้หน่อยหนึ่ง นะในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยอิทธิพลในวันนี้การเงินก็ถือว่ายังมั่นคงอยู่ นะครับในดวงชะตาคุณให้ไประวังในเรื่องของงานหรือความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ชาวราศีธนูในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลของดาวพุธก็ไปเป็นอารี วันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเอกสารในเรื่องของงาน ระวังในเรื่องของคดีความด้วย นะของชาวลัคนาราศี ธนูนะครับในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีโชคลาภ วันนี้คุณจะมีโชคลาภจากสิ่งเก่าๆเดิมๆในเรื่องเงินเงินทองทอง ของชาวลัคนาราศีธนู นะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมเนี่ยใน มังกรชาวราศีมังกรวันนี้คุณมีโชคลาภเข้ามาอยู่แล้วอย่างที่บอก นะในเรื่องของการเงินก็ต้องขยันในการหาเงินหาทองให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาต้องขยันเท่านั้นถึงจะดี นะสิ่งที่คุณต้องระวังก็คืออาจจะมีปัญหากับบริวารด้วยนะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมในเรื่องของดาวการงานคุณในอังคารก็อยู่ภพปุตตะ นะวันนี้การงานก็ถือว่าจะมีความรับผิดชอบที่ดี นะครับในเรื่องของการเงินก็ยังได้เงินอยู่วันนี้เงินเข้า เงินทับตัวทั้งเงินทั้งโชคลาภแสดงว่ามีโชคแน่เลยใช่ไหม ชาวลัคนาราศี กุม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโชคลาภได้เงินได้ทองก็โอเคแล้วนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนดวงชะตาของคุณเนี่ยนะดาวประจำตัวคุณยังอยู่ในภพวินาศนะครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้เป็นกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายเข้าไว้อย่าไปมีปัญหาอะไรกับใครในเรื่องของการงานของคุณพฤหัสบดีก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปด้วยเช่นกัน ไม่ต้องรีบร้อนนะครับในการทำงานไปเรื่อยๆในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวอังคารของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะมีผลกำไรที่ดี เข้ามาในดวงชะตาของคุณแต่ให้ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูง นะครับอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงได้ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงอย่าไว้ใจเพื่อนนะ ชาวลัคนาราศี มีนนะครับ โอเคนะอันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศี นะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> จะพยายามให้เกิน20นาทีนะ ใบที่หนึ่งนะคะ ชุดใบที่สอง ชุดใบที่สาม โอเคให้เวลา10 วินะเริ่ม เจ๊กโงซาสีโงฉีปล่อยเก้าจับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ ได้9 เหรียญนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองคุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนี่เงินเต็มไปหมดเลย นะครับ ก็ถือว่าธุรกิจส่วนตัวก็ดีฐานะทางการเงินก็ดีอยู่นะครับ คนโสดก็ยังโสดต่อไปนะเพราะฉะนั้นคุณยังใช้ชีวิตหลั่นล้าอยู่กับเพื่อนฝูงและสังคม ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ครับ Temperance ทำอะไรวกไปวนมาซ้ำๆเดิมๆคิดแล้วคิดอีก นะ ในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเงินก็ถือว่าคุณเป็นคนที่หมุนเงินเก่ง นะครับในเรื่องของความรักก็ถือว่าเพื่อนจะมีอิทธิพลกับคุณหรือเพื่อนอาจจะแนะนำให้รู้จักก็ได้ นะครับต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ฟับ เด็กถือเหรียญนะ โชคลาภลอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะมีเข้ามานะในดวงชะตาของคุณการงานก็อาจจะมีอารมณ์เบื่องาน นะครับของคุณที่ทำอยู่นะในเรื่องของการเงินก็อาจจะเข้ามาช้าบ้าง นะครับแต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพัฒนาจากเพื่อนไปเป็นแฟนได้ นะไม่ต้องรีบร้อนมากจนเกินไปนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะทั้ง12ราศีถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ